ปีมะโรง ลักษณะเฉพาะจุดเด่นและจุดอ่อนลักษณะเฉพาะของคนเกิดปีมะโรงมีความเป็นผู้นำคล่องแคล่วมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามชาวจีนถือว่ามังกรคือสัญลักษณ์แห่งโชคลาภจุดเด่นของคนเกิดปีมะโรงมีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้น จุดอ่อนของคนเกิดปีมะโรงเน้นรายละเอียดชอบสั่งรักความหรูหราใช้เงินเก่ง คู่รักที่เหมาะสมของคนเกิดปีมะโรง ปีชวด ปีมะเส็ง ปีวอก ปีระกาคนเกิดปีมะโรงมักเป็นคนพูดจาเยือกเย็นเป็นที่น่าเชื่อถือมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นที่น่าพอใจของสมณะชีพราหมณ์ทั่วไปมักต้องออกจากบ้านเกิดเมืองนอนไปรุ่งเรืองที่อื่นคนเกิดปีมะโรงเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง กระตือรือร้น ทรงอิทธิพลและคล่องแคล่วนอกจากนั้นยังแข็งกร้าวยืนหยัดและแน่วแน่คนเกิดปีมะโรงเป็นคนมีศิลปะในการพูดมักมีความคิดเห็นดีๆและเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมมากพรสวรรค์บวกกับความใจกว้างทำให้คนเกิดปีนี้มีหน้าที่การงานโดดเด่น อย่างไรก็ตามคนเกิดปีมะโรงมีนิสัยโกรธง่ายและมีแนวโน้มที่จะภูมิใจในตัวเองและมั่นใจจนเกินไปจนทำให้กลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายดื้อรั้นเผด็จการและหัวสูงนอกจากนั้นยังหมกมุ่นกับยศถาบรรดาศักดิ์และเงินทองมากเกินไปคอนอเกิดปีนี้จึงเกลียดที่จะต้องแก่ตัวไปตามวัยคนเกิดปีมังกรนี้มี แต่คนรักมักไม่ค่อยผิดหวังในความรักถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีชายหนุ่มมารุมตอมจนหัวกระไดไม่แห้งคู่ที่เหมาะที่สุดกับคนเกิดปีมะโรงคือคนเกิดปีชวดถอกกุลหรือวอกรองลงมาคือขานมะแมระกามะเสงหรือมะเมียถ้าคนเกิดปีมะโรงจับคู่กับคนปีจอคนที่จะไม่สบายใจที่สุดคือคนปีจอเองคู่ปีมะโรงกับฉลูมีแนวโน้มจะทะเลาะกันส่วนคู่มะโรงกับมะโรงนั้นมักจะมีปัญหาชิงดีชิงเด่นกันตลอดเวลา